สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มแจ่วทานกับหมูย่างคอหมูย่าง เนื้อย่างหรือว่าไก่ย่างได้หมดเลยนะครับ เป็นสูตรที่เชฟชาติทำขายอยู่ที่ร้านนะครับ หลังจากที่เชฟชาติแจกสูตรหมักหมูย่างคอหมูย่างไปนะครับ EP นี้เลยนำสูตรน้ำจิ้มแจ่วมาฝากกัน หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เกลือ ผงชูรส แล้วก็น้ำเปล่า สูตรส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับ นำกระทะมาตั้งลงเป็นน้ำตาลลงไปก่อน เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายจนมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยต้องเคี่ยวน้ำตาลให้หอม ให้ได้แบบนี้นะครับ ให้น้ำตาลมีสีเข้มนิดนึงนะครับ พอได้แล้วก็ลงเป็นน้ำเปล่าลงไป แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำเปล่าให้เข้ากันอีกรอบ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนในการเคี่ยวนะครับ พอได้แล้วก็เติมเป็นเกลือลงไป เคี่ยวซ้ำให้มีความเหนียวพอประมาณ พอได้แล้วลงเป็นน้ำมะขามเปียก ตามด้วยน้ำปลาแท้ แล้วก็จะเป็นผงชูรส ถ้าไม่ทานไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เคี่ยวซ้ำประมาณ 5 นาทีใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะครับ น้ำจิ้มของเราก็จะมีความเหนียวขึ้นมานะครับ
And when the storm is raging all around me,
นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ พอน้ำจิ้มเราเย็นตัวลงความเหนียวก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ อย่าให้เหนียวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเติมพริกเติมข้าวคั่ว ความเหนียวจะมากเกินไปนะครับ พอได้แล้วก็ปิดไฟเติมเป็นน้ำมะนาวลงไป เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ตอนเสิร์ฟนะครับ เราจะปรุงกันที่ต่อที่นะฮะ จะปรุงเป็นพริกป่นลงไปข้าวคั่วลงไปพวกหอมพวกนี้นะฮะ นี่นะครับ เวลาเราจะใช้จะเสิร์ฟจะจิ้มนะครับ เราก็มาปรุงกันเป็นที่ต่อที่อย่างนี้นะฮะ น้ำจิ้มเราจะได้เก็บนานๆนะครับ ลงเป็นข้าวคั่ว ตามด้วยพริกป่นได้ตามชอบนะครับ ความเผ็ด ลงเป็นผักชีต้นหอม ผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดซอย เท่านี้ก็ได้แล้วครับ จะจิ้มกับคอหมูย่าง หมูย่าง เนื้อย่าง ไก่ย่าง ได้หมดเลยนะครับ แซ่บๆทุกเมนู ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทาน หรือว่าทำขายก็ได้นะครับ สูตรนี้เชฟชาติใช้อยู่จริง จะเป็นเมนูไก่ทอดหมูทอดได้หมดเลยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับ EP นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ